โคตรเย็นโคตรหนาวโคตรแบบโคตรเลยนะครับ อันนี้รถพังแล้วครับ มีกระจกแตกนะครับ ด้านหลังมีอะไรไหม ไม่มีนะฮะ ลงไปนี่ดาวดวงไหนอะไรอะ what the hell man ที่นี่เป็นเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ามากนะครับ สิ่งของลอยบนฟ้านะครับผม เอาแล้วครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Osiris New Dawn นะ อยู่กับผมพ่อไม้แล้วก็ช่อง PMindjang กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะฮะแน่นอนครับเราจะไปอวกาศกันนะครับ คือจะไปตั้งหลาย part แล้ว แต่ไม่ได้ไปสักที part นี้มันถึงฤกษ์งามยามดีแล้วนะครับของเราที่จะไปกันนะฮะตอนนี้เดี๋ยวอุ๊ย โดนไอพายุทะเลทรายตอดนะฮะมาเหมือนเห็บหมัดนะครับผมสะกิดโดนตัวทีหนึ่งนี่ตัวจะปลิวนะครับ ว้าวของให้ craft เรามีเต็มแต่ของที่เราอยากจะ craft มากที่สุดคือตัวนี้ครับ มันจำเป็นมันต้องจัดการ ทำการ craft ครับอ้าว craft อะไรเนี่ย craft ล่องหน ไม่เห็นเป็นตัวเป็นตน เห็นแต่เลเซอร์ยิงโอ้ยปึ๊บ โอ้โห เดี๋ยวนะผมจะขึ้นไปยังไงนะเนี่ย อ๋อ กางก้นออกมานะครับปึ๊บ ขึ้นไปขึ้นไปลุกขึ้นไป ปิดก้นเข้ามาเฮ้ยสร้างกล่องในนี้ได้ไหมนะฮะโอ้โหแล้วจะ What ได้ครับผมจะจำเอาไว้นะครับว่าตรงนี้โดนก้นไม่ได้ครับอย่ามาตรงนี้นะท่านผู้ชมถ้าใครสร้างอันนี้เสร็จแล้วอย่ามานะเพราะรู้สึกว่า ได้นั่นน่ะล่วงล่วงล่วงครับล่วงมันล่วงจริงฮะมันไม่ใช่ล่วงเล่น บังคับ control ควบคุม เขาบอกว่าตัวนี้ขึ้นโอ้ยดิ่งดิ่งขึ้นดิ่งเกินดิ่งเกิน ค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆ โอเค โอเคเอาจะค่อยๆขึ้นก่อน ตัวยานถลายกับ โอเคโอเคเชิดหน้าขึ้นนะฮะกด S จะเป็นการเชิดหน้าขึ้นนะครับเป็นการ กดหัวขึ้นนะฮะกด W จะเป็นการกดหัวยานลงนะครับผม D เลี้ยวขวานะครับตัว A เลี้ยวซ้ายนะฮะ ให้ตายสิ แล้วก็ คลิกเมาส์ซ้ายจะเป็นการเร่ง speed ไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มเร่ง speed เรื่อยๆครับหลอดเต็มครับแล้วก็ดูเหมือนพลังงานจะมีไม่สิ้นสุดนะฮะ ผมสามารถบินขึ้นฟ้าไปได้ไหมได้ครับกด spacebar นะฮะเพื่อพุ่งตัวออกข้างนอกนะครับ ความเร็วขั้นสุดยอด โอ้ my god ออกมาแล้ว ไร้เสียง ไร้วี่แวว ไร้สิ่งใดๆทั้งสิ้น นี่มัน โลกที่เราอยู่ Oh my god สามารถกด spacebar เพื่อเข้านะฮะดวงดาวของเราเหมือนเดิมได้นะครับ ตอนนี้ไม่ครับ เดี๋ยวก่อน ผมต้องหานะฮะซากยาน นะครับ ต้นเกมรู้สึกว่า เราจะหลุดนะครับ ออกจากซากยานนะครับ ซากดาวเทียม มันอยู่แถวๆไหนดาวเทียม ไม่มีบอกครับ ไม่เห็นเลยครับ วนรอบๆไม่เจอดาวเทียมเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเก็บแร่ก่อนแถวๆนี้นะฮะ เราจอดมันได้ไหมจอด ต้องเป๊ะอยู่ที่เลข0นะครับ โอเคครับ อุ้ยอวกาศ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โห นี่คือนอกอวกาศ รู้สึกว่ากด control จะลงนะฮะ กด spacebar จะขึ้นนะครับ ค่อยๆค่อยๆอ่ะค่อยๆลง ค่อยๆลงลูก ตีเก็บ ตีเก็บ hardness ระดับ 5 เก็บ มันคือแร่อะไรเนี่ย เอาไซส์เหรอ แร่สำคัญมากครับ ฟาร์มเยอะครับ ฟาร์มเยอะๆฟาร์มอีก ฟาร์มให้หมด หวังว่ายานบินของเราจะไม่หนีเราไปไหนนะครับ texture ของพื้นผิวอุกกาบาตหรือว่า ดวงดาวหรือหินที่มันอยู่ตรงบริเวณนี้เนี่ย ก็ไม่ค่อยได้สวยมากนักนะครับ เป็นอะไรที่แบบน่ารักน่ารักเชียว ผมอยากรู้ว่าผมจะตกลงไปบนโลกได้ไหมแต่ไม่เอาดีกว่า <laughs> อยู่นิ่งๆดีกว่านะฮะ เราอย่าทำอะไรเกินตัวไปครับ เรากดตัว V ได้ไหม อยากดู อ๋อ ถ้าเกิดกดตัว V นะฮะ จะเห็นว่าตัวเราลอยไปลอยมา แต่ถ้าเกิดว่ากด V ซ้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นบุคคลที่1 เหมือนเราวิ่งอยู่กลางอากาศ ให้ตายสิ นี่คืออะไรกันล่ะนี่ ผมรู้สึกว่าผมจะเห็นแค่แร่พวกนี้นะฮะ แร่อื่นไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นเลย บอกตามตรงว่าไม่เห็นเลยครับ แล้วเราสามารถสร้างอะไรได้ไหม ที่อยู่ตรงนี้ นอกอวกาศเราสร้างได้ครับ ไม่ใช่สร้างไม่ได้ สร้างได้เว้ย สร้างสถานีอวกาศได้ เอาดิ ทำไมจะไม่เอาอ่ะ เอาดิ <laughs> เอาดิ อย่างนี้เอาสิครับ ค่อยมันขึ้นมาหน่อยนะฮะ เอาเลยครับ ตรงกลางนี้เลยฮะ โบกเข้าไป เฮ้ย ผมใช้ทรัพยากรค่อนข้างน่าจะเยอะแหละครับ อู้ย ดูสิ เฮ้ย นี่มันลงจอดยานเหรอหรือยังไง แม่เจ้า แป๊บหนึ่งดูก่อน โอ้โห ปลดล็อกมากมายเลยครับ แต่ดูจากอุปกรณ์ในการคราฟแล้ว ผมต้องลงไปฟาร์มพวก lumber เนี่ยค่อนข้างเยอะ มากๆครับ บอกได้เลยว่าเยอะมากนะฮะ เราสร้างอะไรได้อีกไหมในนี้ สร้างได้ทำไมจะสร้างไม่ได้ครับ สร้างไอ้ตัวนี้ได้ว่ะเฮ้ย นี่ Clam Station นะครับ กับ Printer ไอ้2ตัวนี้สร้างได้มีล็อกเกอร์ด้วย <laughs> ให้ตายสินี่มันอะไรกัน สร้างที่อยู่บนนี้แล้วเหรอเนี่ย คือเราต้องสร้างมันจริงๆใช่ไหม เราต้องขึ้นมาอยู่ด้านบนนี้ใช่ไหม ไอ้2ตัวนี้ผมสร้างได้เลยไหม รู้สึกว่าผมสร้างได้เลยครับ มีชิ้นส่วนครบ นี่เราจะขยายอาณานิคมสู่อวกาศแล้วเหรอ มาฮะ ปรินเตอร์มาครับ อะไรมาอีกครับ นี่เครื่องทำกาแฟ แทนชงกาแฟ อยู่ในคาเฟ่ <coughs> ใจเย็นลูก เดี๋ยวเอาไปทำพรึดเอาไปทำพลัดอะไรอีก <laughs> มันจะไม่ดีเอานะฮะ มายังไม่พออีก ผมว่าผมต้องการตัวนี้ฮะ ตู้ล็อกเกอร์ lumber นี่ใกล้หมดแล้วอ่ะ ผมไม่มี hose น่ะ ไอ้พวกนี้สร้าง hose ได้ไหม ดูดิ นี่ไงโฮอ้า lumber 2ไอ้บ้าเอ้ย lumber หนักเลยฮะ ขาดแคลน lumber อย่างหนัก อ้าว ไม่ขาดแล้วนะฮะ ไม่ขาด lumber แล้วด้วย อีกอันนึงโอเค10อัน ลุย รู้สึกดีดี ดูซิสร้างอะไรได้อีกนะฮะ ไอตัวไหนนะ ตัวไหนนะ Windows อันนี้เป็นตัวเชื่อมต่อ Power Module ไอที่จอดยานมันอยู่ไหนใน Hallway นี่เหรอ ส่วนมากต้องการ Power Module น่าจะเป็นตัวหลักนะครับในการสร้างนะฮะ ในการต่อนะครับ เราถึงจะสร้างตัวต่อไปได้นะครับ อันนี้อาจจะเป็นตัวจอดยานนะฮะ ผมความรู้สึกว่าอาจจะเป็นตัวจอดยาน ผมอยากได้จานดาวเทียมมาก มันน่าจะแบบทำให้ผมรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะพวกแร่ธาตุต่างๆ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้เลยนะครับว่าแร่อยู่ตรงไหนบ้าง ผมอาจจะต้องมาใหม่วันหลังนะครับ สถานีอวกาศเรานี้ถือว่าสุดจำแหลมแมวทีเดียวนะฮะ มีตัวนี้นะฮะ cryopod เหมือนจะใช้ save ตัวเรานะครับ เหมือน heal ให้เราด้วยนะฮะ นี่มา ตรงจุดตรงนี้ผมวางไม่ได้แล้ว ผมต้องวาง เฮ้ย วางไม่ได้เหรอ อ๋อ ติดด้านล่าง ติดด้านล่างด้านบนล่ะ ด้านบนไม่ได้ ต้องเป็นด้านล่างเท่านั้น รู้สึกว่าจะติดไว้ได้แค่ด้านข้างนะครับ ทั้งสองฝั่งนะฮะ ผมติดเอาไว้แถวๆตรงใกล้ๆกับเครื่องพวกนี้แล้วกันนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ปึ๊บ ปึ้งเข้าไป ไหนดูสิ เขาจะช่วยเรายังไง โอ้โห เป็นเครื่องแบบนอน โอ้ โอ้ เป็นที่นอน Oh my god โอเค ดีดีดีเฮ้ย ใช้ได้ครับ น่าจะ save นะครับ save เราอยู่บนอวกาศ อารมณ์เหมือนกับไอห้องนอนอวกาศนะครับ ประมาณนั้นเลยนะฮะ โอ้โห เอาละทีนี้ต่อครับ ต่อมาต่อกันนะฮะ มีล็อกเกอร์ ล็อกเกอร์แน่นอนครับ ล็อกเกอร์คือการเก็บของ เพราะฉะนั้นผมไปกดอะไรเข้าวะเนี่ย ล็อกเกอร์สามารถสร้างด้านล่างได้ ข้างบนสร้างไม่ได้ แต่ล็อกเกอร์สร้างด้านล่างได้ เพราะฉะนั้นอยู่แถวๆใกล้กับที่นอน นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ อย่างนั้นแหละครับ สวยไอ้น้อง เก็บของได้เยอะไหม เฮ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ครับ เก็บของได้อยู่นะฮะ ไม่น่าเกลียดอะไรนะครับ ต่อท่อมาหน่อย ผมอยากให้มันยาวๆนิดนึง ปึ๊ นี่ ด้านหน้าด้านหลังนี้ผมยังไม่รู้ว่าตรงไหนจะเป็นด้านหน้าด้านหลังดีนะครับ มีด้านบนด้วยเว้ย อันนี้ต่อมาก่อนยาวไปจุดหนึ่งครับ อันนี้อาจจะ ผมว่าอันนี้ต่อยาวไปนิดนึงนะฮะ นี่ อันนี้ต่อยาวออกไปนิดนึงนะครับ ด้วยความรู้สึกที่แบบ เฮ้ย สุดยอดว่ะนะครับ โอ้โห อันนี้ lumber ขาดแล้วด้วยครับ นี่ ปึ๊บ สวย เดี๋ยวต้องกลับไปที่โลกครับ ต้องฟาร์มของอีกเยอะเลยครับ นี่ เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะมีด้านหน้าต่อไปนิดนึงนะฮะ ด้านหลังต่อยาวๆ มีแบบว่ากางแขนกางปีก มีเรดาร์จับว่าก้อนหินแต่ละก้อนมีอะไรอยู่ที่ไหนยังไงบ้างนะครับ เอาอย่างนี้เลยนะครับ โห ต้องลงไปฟาร์มครับ เกมนี้คือกลายเป็นเกมฟาร์มแล้วครับ ฟาร์มของมาสร้าง อุ้ย มัวแต่พูดไปเหอะ ไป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  ขับยานต่อเว้ย ฮึบ ตอนนี้เร่ง speed อยู่ครับ เร่ง speed ครับ ต้องรอทำ speed แป๊บหนึ่งฮะ ฮึดนะ รอทำ speed ครับ รอทำ speed แถวๆนี้มีแต่ไอ้แร่สีฟ้าๆสว่างๆแค่นั้นเหรอ ไม่มีอย่างอื่นแล้วเหรอ อันนี้ผมเร่งไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ นี่ ถ้าเกิดว่าคุณนะฮะ กดคลิกซ้ายเฉยๆนะครับ มันจะสูงสุดอยู่ที่ 173 นะครับ แต่ถ้าเกิดกดน่าจะเป็น shift นะฮะ กด shift ค้างไว้ด้วยนะครับ ความเร็วจะพุ่งขึ้นไปเป็น 448 นะฮะ 49 ประมาณนี้เลยครับ มีอะไรไหม บินผาดโผน บินผาดโผน ให้บรรยากาศเหมือนแบบ ได้ขับยานบิลจริงๆนะฮะ ไม่มีละ มีแต่แร่สีฟ้าอยู่แค่นี้นะครับ งั้นเดี๋ยวผมลองไปดูดาวดวงอื่นดีกว่า ต้องเล็งให้มันถูกจุดใช่ไหม ผมลองค่อยๆเลื่อนดูครับ เราไปดาวดวงไหนได้บ้างนะฮะ อันนี้อะไรเนี่ย รูทารีนะฮะ รูทารีนะครับ ก็จะเป็นTrue Moon นะฮะ น่าจะเป็นดวงจันทร์ดวงที่2นะครับ ของดาวที่เราอยู่ หรือเราอยู่ในดาว ไอ้นี่อยู่แล้ววะ อยู่ในดวงจันทร์ของดาวอะไรสักอย่างหรือเปล่า ระยะห่างนะฮะ 18,500 นะฮะ กิโลเมตรนะครับผม แล้วตรงอื่นมีอีกไหม นอกจากดาวดวงนี้ดูสิ ค่อยๆ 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 หัน มีดาวใหญ่ๆครับ อัสซอลนะฮะ อ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยนะครับ ไอ้ดาวแสงๆตรงนั้นไปได้ไหม ดาวแสงๆตรงนั้นไปไม่ได้ฮะ เหมือนจะไปไม่ได้ และอันนี้ล่ะที่มันมีวงแหวนยักษ์เหมือนจะไปไม่ได้เช่นเดียวกันครับ รู้สึกว่าจะมีแค่2ดาวใช่ไหมฮะ ที่เราไปได้นะฮะ งั้นเดี๋ยวเราไปดาวแอสซอลนี่ก่อนนะฮะ อ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยนะครับ นะทีนี้พุ่งตัวไปเลยครับ บรืนบรืนบรืน โอเค มาแล้วฮะ วับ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 มาฮะ เฮ้ย มีดาว อ๋อ Protect 2 นะฮะ ดวงจันทร์ดวงที่3นั่นเป็นดาวที่เราอยู่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ที่แน่ๆฮะ ตอนนี้เรามาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูดวงดาวสักก่อน ทำไมมันดูแบบ อะไรวะเนี่ย ดูแบบเป็นพื้นผิวหิมะเลยนะฮะ แล้วมีดวงดาวอื่นอีกไหมฮะ แถวๆนี้มีดวงดาวอื่นไปได้อีกไหม เหมือนจะไม่มีแล้วนะครับ ผมพยายามไซส์หาดูดวงดาวอื่นนะฮะ ว่ามีที่ไหนไปได้อีกนะฮะ ยูทาลี่ อ๋อ โอเคครับ ยูทาลี่ มี3ดาวที่เราไปได้นะฮะ ณ ตอนนี้นะครับ ดาวดวงอื่นนี้ยังไม่ปรากฏออกมานะครับ กดพุ่งเข้าไปก่อน เหมือนเผาไหม้ เหมือน burn baby burn โอ้โห เกรียมแล้วฮะ ตอนนี้เกรียมแล้วฮะ เดี๋ยว ด้านนอกดูเหมือนแบบ เหมือน เอ้ย ด้านนอกเหมือนกับดวงดาวหิมะ แต่ว่าด้านในด้านล่าง มันเป็นภูเขาไฟ มันเป็นลาวานี่หว่า ตอนนี้ผมต้องรีบวกกลับเลยนะฮะ เพราะว่ามันออกนอกแผนที่ไปไกลมากๆเลยครับ ลงไปดูข้างล่างแป๊บครับ ค่อยๆครับ ค่อยๆ ใจเย็นลูก ใจเย็นลูก นั่นแหละดีมาก ดีมากลูก โอ้โห ดูแผนที่แป๊บหนึ่ง โอ้โห ค่อนข้างกว้างมากครับ ดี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  นั่นมีอะไรนะ นั่นคืออะไรครับ อ้าว เป็นสถานีอวกาศอีกหนึ่งแห่งนะฮะ เพราะฉะนั้น ทำไมเราจะไม่จอด เราก็ต้องจอดสิครับ โอเค จอด ลงจอดแบบนิ่มๆ สวยๆ จอดยังเนี่ย จอดยังเนี่ยลูก พยายามจอดให้ถึงที่สุดแล้วนะฮะ ไม่จอดสักที โอ้โห อุ๊ย อุ๊ย อะไร อะไรฮะ อยู่ดีๆตัวเจ็บเลย อย่าบอกว่าหนาว หนาวเหรอครับ แต่ผมก็เชื่อว่ามันน่าจะหนาวจริงๆแหละนะครับ ดูจากลักษณะแล้วนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวก่อน หิวครับ ตอนนี้ขอกินข้าวแป๊บ อร่อย อิ่ม อร่อยครับ แอปเปิลเป็นอะไรที่อร่อยที่สุดแล้วครับ ติดลบ 27 องศา ไม่หนาวก็บ้าแล้วนะฮะ โอ้โห โคตรเย็น โคตรหนาว โคตรแบบโคตรเลยนะครับ อันนี้รถพังแล้วครับ มีกระจกแตกนะครับ ด้านหลังมีอะไรไหม ไม่มีนะฮะ ลงไปนี่ดาวดวงไหนอะไรอะ what the hell man ที่นี่เป็นเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ามากนะครับ สิ่งของลอยบนฟ้านะครับผม เจ๋งไปเลยนะฮะ ไหนมีใครอยู่ไหม เหมือนจะไม่มีใครอยู่แล้วนะครับ โอ้ย โคตรเจ็บนะฮะ อุณหภูมิโคตรติดลบนะครับ ทั้งที่อยู่ใกล้กับลาวานะฮะ เป็นดวงดาวที่มี2ขั้วนะครับ 2ขั้วลมเหมือน ไบโพล่าเลยนะครับ ส่วนหนึ่งหนาว ส่วนหนึ่งร้อนนะครับ แล้วก็ ในสถานีวิจัยไม่มีอะไรเลยนะครับ เหมือนขนของย้ายกันหนีไปหมดแล้วนะฮะ ก็แน่เลยสิครับ เจอ2ขั้ว2อารมณ์แบบนี้อยู่ไม่ไหวแล้วครับ นี่คือหนาวมากครับ หนาวเหน็บจริงๆนะฮะ ตีได้ไหม ตีไม่ได้ แล้วผมหาแร่อะไรยังไม่เจอเลยนะครับ ผมไม่มีดาวเทียม ผมไม่มีอะไรเลยเนี่ย ผมว่ามาถึงเดี๋ยวผมต้องกลับไปฟาร์มของที่มาทำดาวเทียมก่อนนะฮะ กลับมาปุ๊บผมวางก่อนเลยครับ พวกจานดาวเทียมเนี่ย จะได้รู้เลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ เฮ้ย อันนั้นน่ะตัวอะไรเนี่ย ผมเห็นไกลๆ ผมน่าจะเป็นแบบสัตว์ประหลาดอะไรสักอย่าง ไม่ครับ จานดาวเทียมครับ สวัสดีครับพี่จานดาวเทียมฮะ ดูเหมือนสัตว์ประหลาดมากเลยครับ ตรงนู้นก็ดูแบบอะไรสักอย่าง ผมไปดูตรงนู้นดีกว่านะฮะ ตรงนี้รู้สึกจะมีลาวาอยู่นะครับ เราจะลงกันสักหน่อยนึงตรงบริเวณแถวๆที่โล่งๆนิดนึงนะครับ ตรงนี้เลยก็ได้นะฮะ เอาละค่อยๆค่อยๆลงค่อยๆลง เดี๋ยวเราอยู่ที่นี่ไม่นานนะครับ โอ้โหโคตรเจ็บ ลบ37 องศา บ้าบอคอแตก นี่มันดาวอะไรวะเนี่ย ทุ่งสังหารชัดๆนะครับ เอาแล้วที่เราเห็นลาวาหายไปไหนแล้ว นี่เห็ดอะไรเนี่ย หุย นี่เห็ดอะไรอ่ะ โอตา เห็ดอะไรบางอย่างไม่ทราบชื่อนะฮะ ฟาร์มได้ไหม ไม่ได้ โอเค ฟาร์มได้อยู่ ฟาร์มอีก อู้ ได้เห็ดมาเพิ่มนิดนึง นี่ โอ๊ย เจ็บนะฮะ แล้วนอกจากเห็ดมีอะไรอีกไหม แร่ธาตุสำคัญ โอ้โห ลาวาเลยครับ ลาวาเพียวๆ จริงๆ มันก็จะมีคนทำ guideline ไว้ให้นะครับ ถ้าเกิดว่าเข้าไป search หาดูใน Google นะฮะ เขาก็จะบอกพิกัดนะครับว่าพิกัดนี้เนี่ยมันจะมีแร่อะไรอยู่นะครับ ก็สามารถเข้าไป search หากันดูได้นะฮะ แต่อาจจะเป็นภาษาอังกฤษหน่อยนะ เพราะว่าคนไทยไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้ โอเค ผมว่าไม่เจอแร่อะไรสำคัญ เอ้ย ตรงนู้นเหมือนเป็นแร่อะไรสักอย่างเป็นก้อน น่าจะเป็นทอง ดูจากทรงแล้ว นั่นไงฮะ ไร้ทอง ตีเข้าไป อุ้ยได้ทอง2นะฮะ ตีครั้งหนึ่งได้2เลยเหรอ บ้าบอ เยอะแยะ อุจะ อ๋อ ได้ก้อนเดียวโถ นึกว่าได้หลายก้อนทีเดียวหนึ่ง ฟาร์มหน่อย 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 พี่อยากได้ อุ้ย โคตรเจ็บไหมฮะ ไม่มีสัตว์ประหลาด ไม่มีตัวอะไรอยู่เลยนะครับ มีแต่ความเจ็บปวดที่โดนพายุน้ำแข็งกัดเซาะร่างกายและจิตใจ แต่เป็นแหล่งทองนะฮะ มีทองเยอะพอสมควรนะฮะ แล้วผมก็ลืมไปแล้วด้วยว่า ผม เฮ้ย อะไร ผมเหมือนเห็นอะไรแดงๆ อยู่ข้างล่าง โอ้โห มันตามมาจากดวงดาวเก่า มันแอบขึ้นยานมา มันแอบมากับผม ตอนนี้มันฟักตัวอยู่ที่นี่แล้วนะฮะ โอเค กลับไปที่ยานดีกว่าฮะ แล้วยานเราอยู่ไหนวะเนี่ย ยานเราอยู่นู่น โอ้ โล่งอกโล่งใจนะฮะ ไป เราไปดาวอีกดวงหนึ่งดีกว่านะครับ น่าจะมีอะไรที่ ดีกว่านี้นะฮะ น่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เรากว่านี้นะครับ อันนี้คือแบบมีแต่ความหนาวเหน็บแล้วก็เห็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เหมือนเห็นอะไรงอกๆย้อยๆ จอด จอด ขอร้องจอด เป็นเกมที่ จอดได้ลำบากมากนี่ ผมว่าผมเจอแร่อะไรบางอย่างนะฮะ ตอนแรกผมเห็นเหมือนคนยืนอยู่นะครับ แต่คุ้นๆนะเหมือนผมจะ โอ้โห มีสถานีวิจัยอยู่ตรงนั้นด้วย มาตั้งอะไรตรงนั้นวะ ไหนดูซิ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย เอาไม่ใช่แร่เหรอครับ อันนี้มันคือ อ๋อ ต้นสมอง ไม่รู้ดิ ผมว่ามันต้นสมอง มันเหมือนต้นสมองมากเลยอะ ฮึบ โอ้โห ได้เปลือกไม้ อ่ะ ลองเอาขวานสิ ไม่ได้ด้วยครับ ได้ครั้งเดียวครับ อันนี้แร่อะไรครับเนี่ย ลิเธียมนะฮะ โอเคครับ ก็ดีครับ ได้ลิเธียมมาหน่อยนึงนะฮะ นอกนั้นไม่มีอะไรแล้วครับ หมดครับ เอาละครับ สำหรับเกม Osiris New Dawn เนี่ย ก็ต้องขอตัว ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับ ซึ่ง part หน้าเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปอีกดวงดาวหนึ่งนะครับ เราจะไปดูกันว่าที่อีกดวงดาวหนึ่งนั้นมีอะไรนะฮะ รอเราอยู่นะครับ นี่อะไรวะเนี่ย สัตว์ประหลาด อู้ มีอะไรประหลาดประหลาดเยอะว่ะ ดีครับดี แต่ละกีบแบ่งได้ด้วย เฮ้ย มันเป็นแอเรียน มันเป็นกะโหลกของเอเลี่ยนนะฮะ เฮ้ย ประหลาดดี ประหลาดดีครับ อันนี้เป็นพื้นที่ที่ไม่ได้อยู่ในแมปด้วยนะครับ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวผม โอ้โห นี้จะไหม้ไหม ผมไหม้ไหม โอ้ ผมไหม้ ไหม้ ไหม้ครับ ไหม้ครับ ไหม้นะช็อต อุณหภูมิขึ้นเป็นร้อย ไอ้บ้า เราจะตายเอานะฮะ อันนี้แร่อะไร ออกซิเจน ดีดีดี ผมไปดูไอ้นี่เขาก่อน เขาไปตั้งอยู่ตรงนั้นได้ยังไงนะ ร้อนขนาดนี้เนี่ย เฮ้ย โอ้โดนละลายไปหมดแล้วมั้งเนี่ย ดูสภาพแล้วไม่น่ารอด อ๋อ เจ็บปวดรวดร้าว รันทมใจ โอเค ขอตัวนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ โอ้ย มีให้ฟาร์มด้วยตรงนี้ โอ้โห